ไว้ค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันหาที่ตั้งกล้องก่อน ตั้งตรงไหน ตั้งตรงเล่นตรงนี้แหละ
หนูขอเล่นได้ไหม ฮะ
อ้าตก
หนูขอเล่นได้ไหม
ไม่ได้ พี่ไปเจออ้าตกอีกแล้ว
หนูขอเล่น
มันไม่ยึดอะทุกคน
อย่าบอกว่าทุกคนสิ
มันไม่ยึดอะ
ก็อย่ากระโดดสิ แบตหมดหนูไม่ช่วยนะ
แบตพี่เหลือเยอะ
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวก็ตกอีกหรอก พี่หนูขอเล่นหน่อย
ไม่เอา
นั่นไงพี่มีเพื่อนตามมาด้วย แต่เพื่อนเขาไปช้า
ทุกคนเห็นไหม เราใช้ขาหนีบ <laughs> อันนี้ไปทางไหนอ่ะรอเพื่อนให้เพื่อนไป เดี๋ยวเราไปเองก็ได้
เดี๋ยวเราต้องไปให้ผ่าน
โอเคอันนี้
อันสุดท้ายเลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
มั้ง
ใช่
อันนี้ยาก แต่ไม่ได้ยากหรอก ไม่ได้ยากหรอกสำหรับเรา เราเล่นออบบี้เก่ง เราใช้โทรศัพท์เล่นนะ ไม่ได้ใช้อะไรเล่นเรา ว้า
เย้
อุ๊ยตกมาล่างสุดเลย เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนถึงตรงที่เราตกเลยนะ เราตกตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลืม
ใช่ตก
เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เลย นี่ ปุ๊บจ้า เกือบตกว้า ตกอีกแล้ว
ติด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 
เลือดจะหมดแล้วอ่ะ
ติด
ดูเลือดเราดิ ต้องระวังไม่ให้เลือดลด เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราตกตอนนั้นเลยนะ
ฮะ
เราถึงตรงนั้นแล้วทุกคน
ตรงเนี้ยเหรอ
ตรงนี้นะที่เราตก เอ๊ะ
ให้พด
ไปไงอะไปไงอะ อ๋อให้กระโดดขึ้น
โดนหัวโดนสี
ว้า ตกอีกแล้ว เดี๋ยวอันนี้เราให้ดูแล้วกัน โอ้ยเลือดเราจะหมดอีกแล้ว ต้องระวังไม่ให้เลือดลดเลยเนี่ย ตกอีกแล้ว
พี่ก็เปลี่ยนแมปสิ
ไม่อยากเปลี่ยน
ทำไม
ขี้เกียจเปลี่ยนห่วยสูก็ได้เนาะ
<laughs>
น้องยา
ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนด่านดีกว่านะทุกคน เราจะไปสีฟ้าอันนี้กันนะ
หนูขอเล่นหน่อย
ไม่เอาพี่ถ่ายคลิปให้คนดูอยู่
อยากถ่ายคลิป
ไปนี้แหละ ระวังเลือด เลือดลด เดี๋ยวเลือดลด
หนูอยากถ่ายคลิปอ่ะ
อ้าตก
หนูอยากถ่ายคลิปมั่ง หนูอยากถ่ายคลิปมั่งพี่
ก็เดี๋ยวให้ถ่าย เดี๋ยวถ่ายให้ แต่พี่ขอไปให้มันผ่านก่อน
พี่ก็เปลี่ยนสีสิ
สูตกเดี๋ยวเราไป เนี่ย เดี๋ยวเราจะว้าไปตรงไหนดี ตรงนี้นะ ตรงมันจะเป็นตรงเนี้ย เดี๋ยวเราว้าไปตรงนั้นเลยนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราว้าไปเลย โอเค เรากระโดดมาถึงตรงนี้แล้วนะ กล้องเนาะ
กล้องใคร
กล้อง
กล้องหนู
โอ้ย ตกอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยว อยากเปลี่ยนแมป
ก็เปลี่ยนสิ
ไม่เอาอ่ะ จะเล่นให้คนดูดู โอ้ย กล้อง ดูก็ได้เนาะกล้อง
กล้องหนูอะเหรอ
ใช่ แล้วเปลี่ยนแมปกัน
อย่างเงี้ย หนูขอเล่นหน่อยได้ไหม
นี่ เราจะให้น้องเราเล่นแมปอะไรดีวะ